โอ้โห ไม่ทำคลิปนานเลยว่ะไอ้เหี้ย อยู่ผมนะครับผมอยู่ผมตานะครับ <coughs> แล้วอยู่กับเกม GTA San Andreas หรือ Andreas ไม่รู้ นะครับเป็นอยู่กับ mod นะครับผมเป็น mod รถนะครับ เนื้อไปเจอมาอีกทีนะครับ mod โคตรสนุกครับ ไออันนี้ไม่ใช่เดี๋ยวไปเดี๋ยวหา mod มันนะ นี่ครับเดี๋ยวดูเลยเป็น mod รถแต่งครับประมาณรถแต่ง10คันได้10คันเนี่ยเดี๋ยวให้ดู มารถแต่ง10คันเลยนะครับ skin mod ไม่มีนะครับผมมีรถนะครับเนี่ยเป็นคำสั่งแบบนี้เลื่อนลงตรงนี้ก็จะเป็น skin นะครับ skin ไม่มี mod ครับแล้วก็รถนี่รถคำสั่งนี้รถ นะครับนี่ PC แล้วก็เนี่ยนี่125ครับแล้วก็อะไรไม่รู้อ่ะไม่รู้ชื่อ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ดีม อันนี้ก็อะไรนะลีด นี่ก็พอทราบมั้ง แล้วก็นี่125แล้วก็โซนิกแล้วก็เวฟมีแค่นี้นะครับ10คันนะครับ ลีดนี่แรงสุดนะลีดอ่ะ อันนี้ก็ท่อดังนะเนี่ยดูนะ ดูเสียงกันไหม เสียงมันนะเงี้ยวอ่ะเลยครับ แล้วก็นะเลื่อนลงข้างล่างอีกหนึ่งทีนะครับแล้วเป็นอะไรนะ อันนี้นะครับนี่มันจะทำให้รถเลี้ยวดีขึ้นแล้วก็จะมีเข็มไมล์ครับเข็มไม่ใช่เข็มไมล์ มันคือตัวเลขบอกความเร็วรถ เนี่ยขึ้นไปมันก็จะดีขึ้นนะเห็นไหม เนี่ยลอง ดู โอ้เลยข้อแม่งโคตรลั่น แบบบุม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 เลย เลย คันต่อไปเลยนะครับผมคันต่อไป125เห็นไหมนะแล้วก็ ต่อไปเป็น PC ลอง PC ฮะ PC เสียงนี้เลย PC อ่ะ นี่คือแจ้งเตือนนะเสียงดังไม่ได้ นี่ PC เสียงนี้เลย PC อ่ะ ดูนะ PC หมด100 กว่านะ100 กว่าแรงอยู่นะ เนี่ย <coughs> ต่อไปนะต่อไป เป็น เวฟ125เสียงท่อเหมือนเดิมเลยเสียงท่อเหมือนกันเป๊ะ มันแตกต่างแค่ความแรงเฉย นี่เสียงท่อก็ลั่นเลยเนี่ย แต่ผมว่า PC กับไอ้125สีเขียวแกแม่งดีเฟียสุดละ แรงด้วย ลีดก็แรงลีดอะ เดี๋ยวมันทำให้ดู ลีดอยู่ไหนวะ นี่ โอ้โหลีด เลี้ยงเหมาะสุดแล้วโอ้โหดูดิลีดวิ่งอะ100 กว่า โอ้โหเสียจ้า ผมก็ไม่หาโหลดมาเนี่ย มันเล่นได้ทุก Android นะครับผมแล้วก็ใครอยากให้สอนลงก็ได้หมดเลยนะ ผมมีสอนลงด้วยสำหรับ Android 12 Android 13 ที่มัน แตกไฟล์ใน ZA ไม่ได้นะครับผมมีคลิปสอนตรงนี้เดี๋ยวรอดู โอเคครับก็ มีแค่นี้นะรีวิวแค่นี้นะเพราะมันก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เนี่ยไอ้โซนิกไอ้พวกเนี้ยน่ารีวิวหรอก เดี๋ยวมาอยากรู้มาลองเอานะครับ เนี่ยเวฟอย่างเงี้ย เวฟก็เสียงแตกต่างกับเวฟอะเวฟเสียงแตกต่างมากเวฟอะ เสียงแตกต่างกับตัวอื่นมากเวฟอะ สามารถลง mod เพิ่มได้นะแต่พวก mod รถ mod skin ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ skin ก็ลงเพิ่มได้นะ skin นะ ไปลงเสียงท่อลงท่าขับได้หมดเลย โอเคครับ ก็คลิปจะมีแค่นี้แหละ ที่อยากให้สอนลงก็ได้หมดแหละ นะครับปกคลิปไปเลยนะครับปกคลิปก่อนทำปกคลิปไปหนึ่งไปแล้วครับเจอกัน